ไปปรับใช้ในครอบครัวที่ก็ดีมากค่ะ คือกับตนเองรู้จักหน้าที่ว่าเราเป็นผู้สูงอายุ ออกกำลังกายก็ดี อาหารก็ดี ก็เลยมาเล่าให้กับครอบครัวฟัง คุณตาก็เป็นผู้สูงอายุแล้ว ก็อายุ70กว่า เราก็มาคิดว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี กินอาหารที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่ดี คือการนอนก็เป็นสิ่งที่ดี ความเครียด ถ้าเราเครียดเราก็ต้องหาอย่างอื่นที่มันเพลิดเพลินให้กับชีวิตของเราให้ดีขึ้น ถ้าเครียดมากๆก็นั่งสมาธิ5 นาทีก็หยุดค่ะ คืออาหารนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก งดอาหารเค็มหวานมันของผู้สูงอายุนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ดีในครอบครัว ทุกๆครอบครัวก็ต้องทำอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าอยากให้สุขภาพแข็งแรง 1นอนหลับ 2ทำจิตใจให้เบิกบาน 3กินอาหารให้ถูกวิธี ครบ5 หมู่ กินผักผลไม้ ผักต้ม กินผักผลไม้ แล้วก็ข้าวเหนียวก็ไม่ต้อง ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้ เราก็ไม่กินค่ะ ค่ะ ชวนค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆผู้สูงอายุก็มีกันเยอะที่ไปที่แม่เข้าร่วมกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเราไปร่วมกิจกรรมกับกศน.อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่แม่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ คือกิจกรรมในของผู้สูงอายุล้วนๆ ก็มีการเล่าว่าผู้สูงอายุของเราจะทำยังไงจะทำให้ตัวเองมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีประโยชน์มากๆค่ะ คือดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัว แล้วก็ดูแลสุขภาพอนามัย วางแผนครอบครัว ทีนี้นะคะ วางแผนครอบครัวยังไง คือในครอบครัวของเราสุขภาพต้องมาก่อน สุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งที่ดี ผู้สูงอายุไม่มีโรคไม่มีโรคไม่มีภัยอะไรนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีมากสุขภาพของครอบครัวของเรา